เด็กๆร้องได้ด้วยอ่ะเก่งมากเลยทำไมร้องได้อ่ะ เคยฟังใครเปิดให้ฟัง ใครเปิดให้ฟัง เปิดเอง นี่ไฟดีมากโตมาจะเป็นนักร้องได้ นะอ่ะไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ คนนี้ลูกผู้บริหารปะเนี่ย อยากมีสิทธิ์ห่วงมาเห็นเธอควงคนอื่นเจ็บช้ำกล้ำกลืนต้องนอนสะอื้นเดียวดาย รักเธอข้างเดียวแถมยังเป็นชั่วทางใจ รักเธอข้างเดียวไม่เห็นจะดีตรงไหน ตัดอกตัดใจไม่คิดแย่งแฟนใครหรอกนะ อยากบอกว่ารัก รักเธอสักหมื่นพันครั้งสิ่งที่รับฟังมีเพียงท่านเทวดา ก็อยากจะขอให้รักเธออยู่คู่ฟ้า แต่หากวันไหนรักเธอไม่สมปรารถนา บังเอิญเลิกราช่วยมาจ้องตาฉันที ก็อยากจะขอเป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่า นี้กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ ไหม ร้องไห้วันใด ให้ฉันดูแล ใจเธอ ก็อยากจะขอเป็นคน ถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล ใจเธอ ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล ใจเธอ ขอบคุณครับนะฮะจบไปกับรอเป็นคนถัดไปนะฮะเออ พอแล้วจบแล้วลูก นะฮะก็มีแต่วัยรุ่นร้องได้เนอะเพลงนี้ เพราะแฟนคลับเราส่วนมากก็เป็นวัยรุ่นอยู่แล้วด้วย นะ จ๊ะ ให้ผอ ตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นเหรอ เอานิดเดียวพอนะ กันนิกาอยู่ไหนใช่ไหม